แล้วคุณทำผมคุณจะหนีทำไมครับ
นี่ค่ะ
เนี่ยแล้ว
ตรวจฉี่ตรวจฉี่ค่ะ
อันนี้อุปกรณ์ตรวจฉี่นะครับ ผู้หมวดมีใครเป็นหมอมีใครจบแพทย์ไหม มีใครเป็นแพทย์ไหมมีใครจบหมอไหม
เมาแล้วขับ
เนี่ย ไอ้นี่คืออะไร
อันนี้คืออะไรครับ
เนี่ยนี่คืออะไร
อธิบายหน่อยครับอันนี้คืออะไรครับ
นี่คืออะไร อันนี้อุปกรณ์เมาแล้วขับเหรอ
ช่วยน้ำจิ้มค่ะช่วยน้ำจิ้มเหรอ
เหรอ ไหนมีใครจบหมอมีใครจบหมอบ้างสภ.เมืองชลบุรีมีใครจบหมอบ้าง
อ้าว
ไม่มีชื่ออะไรเลย
ไม่เห็นมีชื่อเลย
เอาพวกท่านทำอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
ฮะ
อะไรอะครับ
คืออะไร
ทำอะไรกัน
เดี๋ยวผมจะร้องเรียนให้ดู
ชื่อผู้ควบคุมด่านใครเป็นหัวหน้าด่าน
ไม่มีชื่อเลย
ไม่มีใครกล้าเอาชื่อหัวหน้าด่านใส่แต่พากันมายืนดักจับเขา อ้าวทำอะไรกัน ฮะสภ.เมืองชลบุรีครับ ผู้หมวดใครเป็นหัวหน้าด่านผู้หมวด
หัวหน้าด่านไประงับเหตุอยู่
เดี๋ยวท่านอย่ามาอ้างอย่างนี้สิอย่ามาอ้างอย่างนี้
ก็ผมด้วย
ผู้หมวดสิริพงศ์นะครับ
ผมด้วยแหละ
ไม่มีใครกล้าเอาชื่อใส่ป้ายผู้คุมด่าน
เดี๋ยวผมจะร้อง
แต่พากันมายืนดักจับประชาชน
จะร้องเรียนท่านไป เอากุญแจเอารถเอาโทรศัพท์ไปด้วย
เป็นไงครับ
เนี่ยนะครับเป็นไงครับ
สนุกสนานเฮฮา
ใช่ครับ หนีกันหมด
รถที่เอามาใช้ปฏิบัติหน้าที่
เลยนะ
พอผมมาแล้วบอกว่าเลิกด่าน เมื่อกี้ตรวจกันสนุกสนาน
โอ้โหเต็มถนนเลยล่ะ
อ้าวทำไมไม่เรียกตรวจอีกอ่ะ ฮะ แน่จริงทำไมไม่เรียกตรวจอีก แล้วเลือกทำเลเหมาะด้วยนะ เอาตรงที่มันไม่มีบ้านคนเอาตรงที่มันไม่มีใครเข้ามาสอดส่องดูแลและพากันมายืนดักจับยืนตรวจฉี่เขา เฮ้ยใครเป็นหมออะ ฮะ ใครเป็นหมอ มีใครเป็นหมอสักคนไหมไม่มีหมอนะมีแต่ตำรวจ ถ้าอยากเป็นหมอท่านเรียนหมอท่านอย่ามาเรียนตำรวจ
ผมได้รับคำสั่งให้มาตั้ง
คำสั่งให้ตั้งด่านให้ตั้งด่านทำอะไร
ก็ตั้งกวดขันอาชญากรรมแบบพวก
อาชญากรรมแล้วใครตรวจฉี่
รถแข่ง
แล้วใครตรวจฉี่
นะตรวจฉี่คือได้รับคำสั่งมา
ใครเป็นคนสั่งท่านให้ตรวจฉี่ใครเป็นคนสั่ง
เดี๋ยวพี่ไปที่
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปท่านเอ่ยชื่อมาเลยท่านเอ่ยชื่อมาเลยใครเป็นคนให้ท่านมาตรวจฉี่
ผมไม่ให้ชื่อแต่พี่ต้องไปอยากจะรู้คำตอบพี่ไปที่โรงพัก
ท่านอย่ามาพูดแบบนี้กับประชาชน
นะครับ
ท่านอย่ามากล่าวอ้างแบบนี้กับประชาชน ประชาชนเขากินข้าวไม่ได้กินหญ้าท่าน
ครับ เดี๋ยวพี่ไปที่โรงพักครับ
ไปเพื่ออะไรโรงพักมีอะไร
พี่ต้องการรู้อ่ะ
ถ้าท่านแน่จริงท่านต้องกล้าบอกว่าคนที่สั่งท่านมาปฏิบัติหน้าที่ตรวจฉี่นี่ใคร
ผมบอกผู้บังคับบัญชาอย่างเดียว
แล้วชื่ออะไรผู้บังคับบัญชาท่านชื่ออะไร
ผู้บัญชาผมอ่ะไปดิ
ท่านไม่แน่จริงนี่ล่ะ
นะ
ท่านเอ่ยชื่อมาเลยเอ่ยชื่อมาเลยเอ่ยชื่อมาเลยขอชื่อขอชื่อ
พี่ไปด้วยพี่ไป
ไม่ขอชื่อเลยเดี๋ยวผมไปทีหลังขอชื่อก่อน
พี่มีปัญหาอะไรพี่ไปโรงพักเลยครับ
เห็นไหมครับ นี่แหละครับคือตำรวจของเมืองชลบุรี
ครับไปแล้วครับแตกแล้วครับ
ผู้หมวดสิริพงศ์
เขาเรียกการแตกครับทำไม่ถูกต้องก็
เป็นไงครับ
เขาไม่ได้แต่เขาจะเลิก5 ทุ่มพอดี
พอเดินเข้ามาบอกเอาขยับหน่อยไม่มีที่เรียกรถ
เนี่ยครับ
แต่พอลงมาพากันเก็บด่านหนี
ด่านหนี
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
ตรวจอะไรครับ
บรรยากาศดีดนตรีเพราะ
ตรวจเยี่ยว นั่นไงเขาลงหมดแล้ว ลงเลยไหม ลงเลยไหม
ไปลงเลยก็ได้
ลงเลยนะพี่
เป็นของ โอ้ป้ายอะไรวะ ชลบุรี ชลบุรี ดูบรรยากาศ บรรยากาศดูมืดครึ้มผิดปกติ อะไรนะ มีสมาชิกลงไปก่อนหน้านั้นแล้วครับ โอเค พาไปเยี่ยมชมกัน
นี่มีสมาชิกลงไปก่อนหน้านี้แล้ว <coughs> เป็นของสภ.ชลบุรี ดูบรรยากาศในการตั้ง โทรศัพท์ดีนิดนึงนะครับโทรศัพท์ช่วยปรับแสงให้ มองด้วยตาเปล่าอาจจะมืดๆแต่นี่คือโทรศัพท์เราปรับแสงให้ ปรับแสงให้ในที่นี้คือปรับแสงให้ ให้มันสว่างนะครับถ้ามองด้วยตาเปล่านี่มืดมากไม่เห็นนะ อันนี้กล้องก็ไม่เปิดมายืนปฏิบัติหน้าที่พี่ได้เปิดกล้องไหมเปิดอยู่นะ เดี๋ยวพาดู ปกติถ้าเรามาแล้วกล้องมันจะเปิดทำงานทันทีเลยนะครับแต่ก่อนเรามานี่เราไม่รู้ว่ามันเปิดหรือไม่เปิดนะ ดูหลายๆนาย
รถเข้ามาไม่ได้แล้วนะเนี่ย
มาเรียกมาผมจะดูว่ามันจะเข้าได้ไม่ได้มาเรียกมาเรียกมาเรียกเข้ามา มาเรียกเข้ามา เวลาพวกผมมาเนี่ยก็รีบเปิดกล้องกันหน่อยนะ แม่มาเป็นข้ออ้างรถเข้าไม่ได้ ไม่ต้องอ้างไม่ต้องอ้างเรียกเข้ามาเลย
ไม่เกี่ยวรถเขาไม่ได้รถเขาวิ่งทาง มันเป็นทางรถผ่าน
มาเรียกเข้ามาเลยไม่เรียกเข้ามาเลย
ไปดีเก็บร้านเก็บ
เอาอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บอันนี้สอเจตนาไม่ดีนะเนี่ยสอพิรุษ
ไม่มีอะไรไม่มี
สอพิรุษนะครับเนี่ยพวกผมมานี่เก็บสอพิรุษมากนะครับ
มันไม่มีสอบพิรุธเลยครับ
แล้วท่านอันนี้เปิดไหมนี่ body cam เนี่ย
เปิดครับ
เปิดเนาะ
ครับผม
เปิดมันต้องเป็นยังไงเวลากลางคืนมันต้องเป็นยังไงบ้างไอ้รุ่นเนี้ยแนะนำผมหน่อยดิ
คือ
มันต้องมีแสงต้องมีไฟอะไรไหม
ใช่มันอยู่ข้างหลัง มันอยู่ข้างกล้องมันอยู่ข้างหลัง
ไหนอะไรใน ไม่เห็นมีไฟอะไรเลยอ่ะ
มีสิครับเนี่ย
โอ้ยตายแล้วอ้าวถ้าโปร่งใสตรวจสอบได้อย่าเก็บ ไอ้ที่แน่ๆเมื่อกี้ไอ้ที่แน่ๆเมื่อกี้
ไม่คุณอย่าชี้เพราะว่าด่านมันจะเลิกพอดีครับ
โอ้ยไม่อย่าท่านอย่ามาพูดอย่างนี้
ก็เนี่ยอันนี้ดู
อย่ามาพูดอย่างนี้อย่ามาพูดอย่างนี้แม่เมื่อกี้นี่
มีปัญหาอะไร
เมื่อกี้เนี่ยมีคนบอกว่ามาเรียกเข้ามาเรียกรถเข้ามารถเข้าไม่ได้เอาแล้วทำไมเลิก ฮะ
ฮะ
ถ้าคิดว่าทำถูกทำไมเลิก
ผมเลิก5 ทุ่มครึ่ง
ฮะ
ผมด่าผมเลิก 5 ทุ่มครึ่ง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอ้โห body cam แต่ละคนไม่มีกระพริบสักคน พอเดินมาแล้วไฟกระพริบปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับ
คุณด่านก็ไม่มีชื่อครับไม่มีใครเลยป้ายไม่มีอะไรเลย
มีตัวฉี่ด้วย
ตรวจฉี่ครับผม
โอ้โหนี่เอาทุกอย่างเลยเหรอใครจบหมอผู้หมวด
อย่างครับ
ในนี้มีใครเป็นหมอไหมมีใครจบหมอไหม เนี่ยเวลาอย่างนี้มาเปิด
ไม่ใช่เปิดแล้ว
เฮ้ยผมมามันไม่เปิด
มันเปิดทำไมจะไม่เปิด
มันไม่เปิดท่านก็อ้างไปทั่ว
แล้วคุณทำผมคุณจะหนีทำไมครับ
นี่ค่ะ
เนี่ยแล้ว
ตรวจฉี่ตรวจฉี่ค่ะ
อันนี้อุปกรณ์ตรวจฉี่นะครับ ผู้หมวดมีใครเป็นหมอมีใครจบแพทย์ไหม มีใครเป็นแพทย์ไหมมีใครจบหมอไหม
เมาแล้วขับ
เนี่ย อันนี้คืออะไร
อันนี้คืออะไรครับ
เนี่ยนี่คืออะไร
อธิบายหน่อยครับอันนี้คืออะไรครับ
นี่คืออะไร อันนี้อุปกรณ์เมาแล้วขับเหรอ
ช่วยน้ำจิ้มค่ะช่วยน้ำจิ้มเหรอ
เหรอ ไหนมีใครจบหมอมีใครจบหมอบ้างสภ.เมืองชลบุรีมีใครจบหมอบ้าง
อ้าว
ไม่มีชื่ออะไรเลยไม่มีอะไรเลย
ไม่เห็นมีชื่อเลยอ่ะ
เอาพวกท่านทำอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
ฮะ
อะไรอะครับ
คืออะไร
ป้ายอยู่
ทำอะไรกัน
เดี๋ยวผมจะร้องเรียนให้ดู
ชื่อผู้ควบคุมด่านใครเป็นหัวหน้าด่าน
ไม่มีชื่อเลย
ไม่มีใครกล้าเอาชื่อหัวหน้าด่านใส่แต่พากันมายืนดักจับเขา อ้าวทำอะไรกัน ฮะสภ.เมืองชลบุรีครับ ผู้หมวดใครเป็นหัวหน้าด่านผู้หมวด
หัวหน้าด่านไประงับเหตุอยู่
เดี๋ยวท่านอย่ามาอ้างอย่างนี้สิอย่ามาอ้างอย่างนี้
ก็ผมด้วยแหละ
ผู้หมวดศิริพงศ์นะครับ
ผมด้วยแหละผมด้วยแหละ
ไม่มีใครกล้าเอาชื่อใส่ป้ายผู้คุมด่าน
เดี๋ยวผมจะร้อง
แต่พากันมายืนดักจับประชาชน
เรียนท่านไป เอากุญแจเอารถเอาโทรศัพท์ไปด้วย
เป็นไงครับ
ครับเป็นไงครับ
สนุกสนานเฮฮา
ใช่ครับ หนีกันหมด
รถที่เอามาใช้ปฏิบัติหน้าที่
เลยนะ
พอผมมาแล้วบอกว่าเลิกด่าน เมื่อกี้ตรวจกันสนุกสนาน
โอ้โหเต็มถนนเลยล่ะ
อ้าวทำไมไม่เรียกตรวจอีกอ่ะ ฮะ แน่จริงทำไมไม่เรียกตรวจอีก แล้วเลือกทำเลเหมาะด้วยนะ เอาตรงที่มันไม่มีบ้านคนเอาตรงที่มันไม่มีใครเข้ามาสอดส่องดูแลและพากันมายืนดักจับยืนตรวจฉี่เขา เฮ้ยใครเป็นหมออะ ฮะ ใครเป็นหมอ มีใครเป็นหมอสักคนไหมไม่มีหมอนะมีแต่ตำรวจ ถ้าอยากเป็นหมอท่านเรียนหมอท่านอย่ามาเรียนตำรวจ
ผมได้รับคำสั่งให้มาตั้ง
คำสั่งให้ตั้งด่านให้ตั้งด่านทำอะไร
ก็ตั้งกวดขันอาชญากรรมแบบพวก
อาชญากรรมแล้วใครตรวจฉี่
รถแข่ง
แล้วใครตรวจฉี่
อันนั้นตรวจฉี่คือได้รับคำสั่งมา
ใครเป็นคนสั่งท่านให้ตรวจฉี่ใครเป็นคนสั่ง
เดี๋ยวพี่ไปที่สน.
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปท่านเอ่ยชื่อมาเลยท่านเอ่ยชื่อมาเลยใคร
ไปที่โรงพักนี่
เป็นคนให้ท่านมาตรวจฉี่
ผมไม่ให้ชื่อแต่พี่ต้องไปอยากจะรู้คำตอบพี่ไปที่โรงพักส
ท่านอย่ามาพูดแบบนี้กับประชาชน
ภ.เมืองชลบุรีนะครับ
ท่านอย่ามากล่าวอ้างแบบนี้กับประชาชน ประชาชนเขากินข้าวไม่ได้กินหญ้าท่าน
ครับ
ฮะ
เดี๋ยวพี่ไปที่โรงพักครับ
ไปเพื่ออะไรโรงพักมีอะไร
พี่ต้องการรู้อ่ะ
ถ้าท่านแน่จริงท่านต้องกล้าบอกว่าคนที่สั่งท่านมาปฏิบัติหน้าที่ตรวจฉี่นี่ใคร
ผมบอกผู้บังคับบัญชาอย่างเดียว
แล้วชื่ออะไรผู้บังคับบัญชาท่านชื่ออะไร
ผู้บัญชาผมอ่ะไปดิ
ท่านไม่แน่จริงนี่นะ
นะ
ท่านเอ่ยชื่อมาเลยเอ่ยชื่อมาเลยเอ่ยชื่อมาเลยขอชื่อขอชื่อ
พี่ไปดีกว่าพี่ไปโรงพัก
ไม่ขอชื่อเลยเดี๋ยวผมไปทีหลังขอชื่อก่อน
พี่มีปัญหาอะไรพี่ไปโรงพักเลยครับ
เห็นไหมครับ นี่แหละครับคือตำรวจของเมืองชลบุรี
นะครับพี่
ไปแล้วครับแตกแล้วครับ
ผู้หมวดสิริพงษ์
โอเคมี
เขาเรียกว่าแตกครับทำให้สุดก็
เป็นไงครับ
เขาไม่ได้แต่เขาจะเลิก5 ทุ่มพอดี
พอเดินเข้ามาบอกเอาขยับหน่อยไม่มีที่เรียกรถ แต่พอลงมาพากันเก็บด่านหนี
จานหนี
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ ฮะ มันคืออะไร มันจะมีพวกไปถ่ายรถผม นี่ อันนี้ขี่รถชาวบ้านเข้าไป นี่เห็นไหมขี่ไม่เป็นหรอกนี่เห็นไหมขี่รถชาวบ้านเข้าไปแต่ขี่ไม่เป็นหรอก แต่ขี่รถชาวบ้านเข้าไปแต่ขี่ไม่เป็นนะ ออกรถเขาก็ตุกอีกต่างหาก แล้วเมื่อกี้ไอ้นู่นมาแอบถ่ายรถผมอีกต่างหากเนี่ยสภ.เมืองชลบุรี อ้างว่าผู้บังคับบัญชาสั่งให้มาตั้งจุดตรวจอาชญากรรมจุดกวดขัน จุดป้องกันอาชญากรรม แต่เสือกพากันมาตรวจฉี่เขา เฮ้ย ใครเป็นหมอ ใครเป็นแพทย์ ใครจบด็อกเตอร์ ฮะ
อ่าครับก็อันเนี้ยผมเรียนพี่ตามตรงถ้าผ่านทุกวันอ่ะพี่จะรู้เพราะว่าผมก็เรียนพี่ตามตรงว่าเราจะตั้งแต่4 ทุ่มแล้วเราจะเลิก ด่านตอนประมาณ 5 ทุ่ม 20ถึง 5 ทุ่มครึ่ง
เก็บจนลืมกลวยเลยนะ
ไม่ได้ลืมพี่คือไอ้ตรงเนี้ยมันเป็น
รีบจัด อันนี้คือรีบจัดคือลนลานหมดแล้วนะ
ครับ
ขนาดผู้หมวดยังตอบไม่ถูกเลยยังไม่กล้าตอบเลยอ่ะ ถ้าแน่จริงอ่ะผู้บังคับบัญชาเอ่ยชื่อมาเลยผู้บังคับบัญชาชื่ออะไรแต่ผู้หมวดไม่แน่ ผู้หมวดหนีก่อนใครเลยอ้างแต่ผู้บังคับบัญชา แล้วให้ไปโรงพักเอ้า
หมวดทิ้งให้ลูกน้อง
พวกคุณพากันมาตรวจฉี่เขากลางป่ากลางดงเนี่ย
เผชิญหน้า
ผู้บังคับบัญชาคนไหนเป็นคนสั่งพวกคุณ
ตอนแรกมีหัวหน้าชุดเขาอยู่แต่ทีนี้หัวหน้าชุดเขาไปเหตุดูเหตุว40แทน
อันนี้คำตอบนี้ผมเจอมาทั่วประเทศ
เมื่อกี้ผมขับรถตามอยู่
คำตอบแบบนี้ผมเจอมาทั่วประเทศ
ว่า คันปิกอัพออกไปก่อนนะ
ใช่ครับ
ออกไปก่อนหน้านั้นน่ะ
มีมันจะมีหน้าด่านคันหนึ่งแล้วก็หลังด่านคันหนึ่ง
มีคันหนึ่ง ใช่
ลนลานจัด
ไหมครับพี่
ใช่กำลัง
ลนลานจัดอุปกรณ์เก็บไม่หมด เฮ้ รับเพื่อนไปด้วยรับเพื่อนไปด้วยอย่าทิ้งเพื่อนไว้เพื่อนอยู่คนเดียวเดี๋ยวเหงา
หาไปผู้ต้องหาคันนี้
เขาจะออกไปแล้วทีนี้
รถ เนี่ยรถ
ถ้าสมมติว่าตรงนี้เลิกก่อน
เนี่ยคันนี้มีน้องเขาอยู่เนี่ยพี่ชายเขาเนี่ยรถคันขาวอ่ะน้องผู้หญิงเขาอยู่นั่น
อุปกรณ์ทุกอย่างจะถูกวางอยู่ตรงนี้ แล้วเขาจะมาขนไปอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นประจำทุกวันพี่
น้องผู้หญิงอยู่นั่น แต่เขาพี่ชายเขาไปแล้ว
ตรวจสอบได้มี กล้องตามกล้องดังตามอะไรได้พี่ แฟร์คุยตรง
ครับตามนั้นนะครับตาม
โอ้ไม่น่ารีบเลิกเลยอ่ะกำลังมันเลยอ่ะ
การตั้งตรวจฉี่ถูกต้อง
เอางี้ พี่เป็นผู้ปฏิบัติ
ครับ
ถ้าพี่แน่จริงพี่เอ่ยชื่อเลยว่าใครเป็นคนอนุญาตให้พี่มาตั้งด่านตรวจฉี่
ก็สวปเวรแล้วก็ผู้บังคับบัญชา
ชื่อขอชื่อเลยขอชื่อคนเดียวว่าใครเป็นคนให้พี่มาตรวจฉี่ตั้งด่านตรวจฉี่
วันนี้
ขอชื่อคนเดียวเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่แป๊บนึง
ไม่เขามีหลักฐานเขามีตารางชื่ออยู่แล้วใช่ป่ะ
ไม
ใช่เพราะ
่
ว่าแต่
เดี๋ยวดูตารางก่อน
พี่ฟังผมก่อนแต่ละวันอ่ะคนเข้าเวรอ่ะสวปควบคุมเวรแต่ละวันอ่ะมันไม่เหมือนกันเข้าใจไหมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดดูแค่นั้นแหละ
ผมไม่ได้เอาสวปผมเอาคนที่สั่งให้พี่มาตั้งด่านตรวจฉี่คนที่สั่งให้พี่มาตั้งด่านตรวจฉี่วันเนี้ย ชื่ออะไร
ก็ถ้าเป็นหัวหน้าชุดผม
คนที่สั่งให้พี่มาตั้งด่านไม่ใช่หัวหน้าชุดคนที่สั่งหัวหน้าชุดพี่ทั้งชุดเนี่ยให้มาตั้งด่านตรวจฉี่เนี่ยชื่ออะไร
คือพี่เข้าใจไหมครับว่าด่านเนี่ยจุดว43มันเป็นวงรอบของมันว่า มันจะมีแผงวงรอบมาว่าวันนี้ให้ตั้งตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
ได้ นั่นแหละแล้ว
แล้วผู้บังคับบัญชามันก็เป็นระดับขั้นขึ้นไปหัวหน้าชุดคือผู้กองผู้กองเป็นสวปสวปเป็นรองปรองปเป็นผู้กำกับคือเขาอนุญาตตามลำดับชั้นขึ้นมาถ้าพี่ถามอย่างเงี้ยผมไม่รู้จะตอบพี่ยังไงเข้าใจไหมครับ
คำสั่งให้พี่มาตั้งเนี่ย
ไหม
อันนี้นะคำสั่งให้พี่มาตั้งเพื่อป้องกันเหตุตั้งเพื่อระงับเหตุตั้งเพื่อป้องกันอาชญากรรมถูกต้องไหม
ครับผม
แล้วตรวจฉี่มันมีในคำสั่งไหม
มีในคำสั่งไหมนั้นไม่แน่ใจนะครับพี่ต้องไปดูในตัวหนังสือผมตอบได้ถ้า
ในเมื่อ
บอกไม่แน่ใจอะไรตอบได้ก็ได้
ป้าแป๊บนึงในเมื่อไม่แน่ใจคำสั่งให้พี่มาปฏิบัติป้องกันอาชญากรรมป้องกันเหตุ จับอาวุธปืนจับสิ่งผิดกฎหมายแต่คำสั่งตั้งด่านตรวจฉี่ใครเป็นคนสั่ง
อันนี้ผมตอบพี่ไม่ได้นะอันไหนตอบได้ก็คือตอบได้
ใช่ ตอบไม่ได้แต่พากันมาทำมันคืออะไร อะตอบสังคมได้ไหม
ก็ผมตอบได้เท่าที่ผมตอบอันไหนที่ผมตอบไม่ได้ก็คือผมไม่ตอบก็แค่นั้นพี่
ตอบสังคมได้ไหม สรุปคือ
ก็
พวกพี่ไม่มีอำนาจแต่พวกพี่พากันทำเพราะประชาชน ไม่เขาเรียกว่าไม่ยอมรักษาสิทธิ์ตัวเองแล้วพวกพี่ก็ละเมิดอำนาจละเมิดสิทธิประชาชน
เอาว่า ท่านครับเนี่ยอันนี้เราไม่ได้ทำลายของหลวงนะครับ
เอาอะไรเข้ามาน่ะ
ทำไมอ่ะ
เตรียมไว้โยน
การตรวจฉี่เนี่ย จุดประสงค์หลักคืออะไร
ที่อาจจะ
ฮะ
ด่านหรืออะไรอย่างเงี้ย
ตอบไม่ได้ครับ
การตรวจฉี่จุดประสงค์หลักคืออะไรตอบได้ไหมท่าน
เสียหายของรถยนต์
อันนี้สิบตำรวจเอก การมาตั้งด่านตรวจฉี่เนี่ยจุดประสงค์หลักคืออะไร
อันนี้คือเอาไว้โยนดักรถที่อาจจะฝ่าด่าน
ตอบไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ครับ
เพราะผมเชื่อว่าด่านตรวจฉี่ในประเทศไทยไม่มีใครกล้าสั่งไม่มีใครกล้าออกคำสั่งให้มาตั้งด่านตรวจฉี่นะครับ ไม่มีใครกล้าออกคำสั่งให้หมวกทองมาตั้งด่านตรวจฉี่ประชาชน นะครับ ไม่มีแน่นอน นะแต่หมวกทองสภ.เมืองชลบุรีพากันมาตั้งด่านตรวจฉี่ สุดยอดไหมครับ พอถามว่าอำนาจหน้าที่ คำสั่งที่ให้มาตั้งคืออะไร สุดท้ายการตอบหรือการอธิบายจะบอกว่าเป็นการ ปฏิบัติตามหน้าที่ตามคำสั่งให้มาตั้งจุดป้องกันอาชญากรรมจุดป้องกันเหตุ หรือ จุด เขาเรียกว่าอะไรตรวจค้นอาวุธปืนตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมาย แต่สิ่งเหล่านั้น กลับเป็นเพียงข้ออ้าง จุดประสงค์หลักคือ ต้องการตรวจฉี่เท่านั้น เพราะอะไรไหมครับ เพราะฉี่ทองคำเข้าใจความหมายคำว่าฉี่ทองคำไหม ฉี่ประชาชนทุกวันนี้มีค่ายิ่งกว่าทองคำนะครับแล้วคนที่จะรีดทองคำจากประชาชนได้ล้วนแล้วแต่เป็น คนที่บังคับใช้กฎหมายทั้งนั้น นี่เอาดิ ไม่มีใครกล้าใส่ชื่อผู้คุมด่านเห็นไหมไม่กล้าใส่ครับ นะ แล้วผู้หมวดมีการกล่าวอ้างว่าถ้าอยากรู้ไปโรงพักเอ้าถ้าอย่างนั้นทำไมพวกคุณไม่ไปตั้งด่านที่โรงพัก ฮะ มาตั้งด่านบนถนนหลวงทำไม ไม่ไปตั้งด่านที่โรงพักมาตั้งด่านบนถนนหลวงทำไม ฮะ หน้าที่เขาให้ทำอีกอย่างหนึ่งแล้วพากันมาทำอีกอย่างหนึ่ง ถ้าอยากเป็นหมอทำไมไม่ไปเรียนเป็นหมอมาเป็นตำรวจทำไม62702นะ เขาให้เรียนตำรวจเขาให้มาจับผู้ร้ายแต่พากันมาตรวจฉี่เฮ้ย ทำได้ด้วยเหรอ แต่เชื่อเถอะว่าหมวกทองสภ.เมืองชลบุรีสามารถทำได้นะครับ อันนี้รหัส211นี่ ทำเลเหมาะไหมนี่ทำเลเหมาะไหม เหมาะไหมครับ เหมาะไหม ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ของ น่าจะเป็นของทางหลวงนะครับเนี่ยตรงเนี้ย เป็นกองหินกองทรายกองอะไรอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วพากันมาตั้งตรงนี้แล้วให้เขามาฉี่ เมื่อกี้ถุงฉี่เต็มเลย แล้วพากันอ้างว่ามาระงับเหตุมาป้องกันอาชญากรรม แต่เสือกไม่มีใครกล้าพูดว่ามาตั้งด่านตรวจฉี่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะพวกมันไม่มีอำนาจมันเลยไม่กล้าพูดนะครับ มันพูดเฉพาะสิ่งที่มันคิดว่ามันมีอำนาจ แต่สิ่งที่มันทำมันไม่มีอำนาจมันเลยไม่กล้าพูด ผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะครับ อ๋อชั้นสองใช่ไหม ชั้นสองตึกข้างนั่งกันตึมโอ้ก็น่าจะใช่อ่ะ ดูจากจุดประสงค์หลักก็คือมาตรวจฉี่ นะ ถามว่าการตรวจฉี่เพื่ออะไรเพื่อหาผู้ป่วย แล้วถ้าเกิดการแสวงหาผู้ป่วยเป็นไปตามระเบียบ เป็นไปตามระเบียบเป็นไปตามคำสั่ง และมีอำนาจในการปฏิบัติจริง
ชื่อผู้ควบคุมด่านไม่มี
ไม่มี
หมวกใครก็ไม่รู้เนี่ย มีหมวกกันน็อก
เสียหาย
อุปกรณ์โต๊ะ
ของใครเราหมวกกันน็อก
แม่เดินเข้ามามีการบอกว่าเอาขยับหน่อย
ฉี่ตรงนี้เนี่ย
ขยับหน่อยเขตปฏิบัติหน้าที่อ้าวพอผมเดินมาถึงด่านว14ซะงั้นให้รีบเก็บซะงั้นมันคืออะไร เก็บทำไมถ้าแน่จริงว่าตัวเองสามารถทำได้เก็บทำไม ใช่ไหม ลงมาถึงนี่ยังปากดีอยู่เลยเอาออกออกออกเขตปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้เรียกรถเข้าไม่ได้ แต่พอผมเดินมาถึงด่านพอรู้ว่ามีการตรวจฉี่เก็บด่านหนีปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังอุปกรณ์เนี่ยเอาไปไม่หมดเลยนู่น ทั้งกลวยทั้งอะไรก็ไม่รู้นู่นนู่น โต๊ะก็อยู่นู่นกลวยก็อยู่นู่นป้ายก็อยู่นู่นหนีหมด คืออะไรถ้าคิดว่าตัวเองมีอำนาจจริงถ้าคิดว่าตัวเองสามารถทำได้จริงทำไมไม่ทำต่อเห็นพวกผมแล้วหนีทำไมครับ นี่แหละเขาเรียกว่าส่อเจตนาที่ไม่ดี นะ ดูบรรยากาศเหมาะไหม บรรยากาศเหมาะไหมครับ เหมาะอยู่แล้วเพราะบริเวณนี้มันไม่มีกล้องนะ บริเวณนี้ไม่มีกล้อง แล้วการตั้งจุดเมื่อกี้เนี่ยไม่มีกล้อง CCTV นะครับไม่มีกล้อง CCTV นะ แล้วพวกผมลงมาเนี่ย body camera มีไหมมีแต่มันเพิ่งเปิดตอนที่พวกผมลงมา มันคืออะไร ฮะ มันคืออะไร